สวัสดีครับ วันนี้มาชมเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ เป็น Sony เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ไฟ ร้อย โวลต์นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ผม แปลงไฟให้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะ ตัวนี้ใช้งานได้ MD นะครับ MD อ่านนะครับ อ่า มีบลูทูธนะครับ ฟังก์ชันบลูทูธแล้วก็เล่น USB ได้ด้วยนะครับ FM นี่รับได้แต่คลื่นสั้นนะครับ คลื่นสั้นญี่ปุ่นนะครับ ซี ดี ของเครื่องใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เทปก็ใช้งานไม่ได้นะครับ สามารถอัด MD ได้นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันอัดแผ่น MD ด้วยนะครับ แต่ฟังก์ชันลบนี่คงต้องใช้รีโมทนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้รีโมท ของเครื่องมานะครับ ก็เลยลบไม่ได้นะครับ ต้องหารีโมทมานะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงให้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ ไม่เหมือนที่คิดอยู่ รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างก็มีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจ ถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไง ฉันอยากให้รู้ ว่าฉันก็เคยเป็นอย่างเธอ
สวัสดีครับ วันนี้มาชมเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ผมแปลงหม้อแปลงให้แล้วนะครับ ให้ใช้ไฟบ้านเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ที่จริงตัวนี้เขาเดิมๆจะมาไฟ ร้อย โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้ได้ทำการ แปลงนะครับ ให้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับ Sony CMT J หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้จะเล่น MD ได้นะครับ จะเล่นแผ่น MD ได้นะครับ ตัวนี้อัด MD ได้นะ แต่ลบลบ MD นี่ผมไม่เจอปุ่มนะครับ น่าจะใช้รีโมทในการลบนะ แต่ว่าผมไม่ได้รีโมทมานะครับ เท่ากับว่ามันจะลบไม่ได้นะครับ ต้องหารีโมทมา ลองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีอัดอีกทีนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ MD นะครับ ช่องนี้นะครับ ซี ดี ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ซี ดี เสียแล้วนะครับ เทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ FM เป็นคลื่นสั้นญี่ปุ่นนะครับ คลื่น เก้าสิบ ตัวนี้มีฟังก์ชันบลูทูธนะครับ อยู่ที่โหมดอนาล็อกนะครับ ที่โหมด อาร์ ซี เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ แล้วเล่น USB ได้ด้วยนะ ตัวนี้บลูทูธมีรีโมทให้ด้วยนะ สามารถเล่น USB เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เปลี่ยนโหมดได้นะครับ เทปก็ใช้งานไม่ได้ มาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับ สีฝาด้านข้างนี่เก็บสีให้ใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนี่มีริ้วรอยกันใช้งานหน่อยนะครับ เป็นริ้วรอย นี่นะครับ แต่โดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นริ้วรอยการใช้งานนะ เป็นเครื่องมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นแท้นะครับ นี่นะครับ USB จะอยู่ด้านหลังนะครับ ที่เสียบ USB นะครับ นี่นะครับ ผมหันให้ดูด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสียบ USB นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เลือกโหมดนะครับ ถ้า ถ้าจะใช้ อาร์ ซี เอ นะ ถ้าจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ให้ปิดโหมด bluetooth นะครับ แต่ถ้าจะใช้ bluetooth นะครับ ให้กดสวิตช์ on นะครับ นี่นะครับ กดสวิตช์เป็น on นะ ถึงจะใช้ bluetooth ได้ ถ้าตัวนี้เป็น on อยู่ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็น off นี่นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้จะใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบลำโพงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็น optical in นะครับ ตัวนี้มี optical in ด้วยนะ นี่นะครับ เสียบสาย optical in ได้ แล้วก็ต่อพวก เครื่องเล่นดิจิตอลนะ ไปอัดเสียงลง MD ได้นะครับ อันนี้เป็นเสาอากาศ FM นะครับ FM นี่เป็นคลื่นสั้นญี่ปุ่นนะครับ คลื่น เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องนะครับ เป็นไฟร้อยนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เสียบไฟบ้านแล้วได้เลยนะครับ ผมแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ สามารถใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้เลย นะครับ ตัวนี้สามารถอัด MD ได้จากเสียงบลูทูธเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมคลิป test กันอีกทีครับ มาชมคลิป test นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียบไฟบ้านเราเลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ รีเลย์ดังแล้วนะครับ หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะ อันนี้อยู่ในหน้าโหมด demo นะครับ power อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง MD ก่อนเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ แผ่น MD นะ MD นี่เขาจะเสียบนี่นะครับ ตามลูกศรเขานี่ครับ นี่นะ ก็คือด้านนี้ด้านเข้านะครับ เสียบได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด MD แล้วนะ กด play ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงหน่อยนะ เพลงแรกเป็นเพลง ฝรั่งมันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ปรับเบสได้นะครับ ปรับแหลมได้สี่ระดับนะเนี่ยครับแหลม อันนี้เบสนะครับ นี่นะครับ volume เบส volume แหลม ตัวนี้กดแล้วเสียงจะบางลงนะครับ ถ้าอยากให้เสียงหนักแน่นต้องกดให้ติดนะครับ นี่นะครับ
คอยเฝ้ารอวันที่ควรบอกคำนั้น
ปรับเบสปรับแหลมนะ
ให้เธอได้รับฟัง
อันนี้ฟังจากแผ่น MD นะครับ
ยังพยายามยังทำทุกทาง ผ่านมาแสนนานเพื่อจะสื่อไปหา ให้เธอได้รู้สึก แต่ยิ่งทำเท่าไร กลับเหมือนว่าเธอไม่สน ยิ่งทำแค่ไหน ยิ่งเกิดคำถามในใจ เป็นความเงียบที่ดังข้างใน เธอเคยรู้สึกไหม
เสียงเพราะนะ เสียงดีเกินตัวนะครับ ตัวนี้บอกเลย
เสียงข้างในที่ดังตะโกนฉันรัก
จะแผ่จะแถมแผ่น MD ไปให้แผ่นหนึ่งนะครับ
ในเรื่อยมาตลอดรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม รักที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้พูดไป เก็บเอาไว้ข้างในหัวใจ ตลอดมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
วอลลุ่มหมุนตามมือนะครับ
ความเงียบที่ดัง
ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ
ควรทำยังไง ต้องนานเท่าไหร เธอจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ฉัน ทุ่มเท เพราะรักเธอ แต่ยิ่งทำเท่าไร
เดี๋ยวเรามา test bluetooth กันนะครับ
กลับเหมือนว่าเธอไม่สน
นี่นะครับผม stop เปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ ไปที่ Analog นะครับ Analog in นะครับ เดี๋ยวผมจะหันด้านหลังให้ดูนะ เดี๋ยว USB ออกก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยว จะ test อาร์ ซี เอ ก่อนนะ นี่นะครับ ผมเสียบ อาร์ ซี เอ นะ อันนี้คือ อาร์ ซี เอ นะ ไม่ใช่บลูทูธนะครับ อันนี้คือ เอ ยู เอ็กซ์ นะ อันนี้เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียง เอ ยู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ จะมาลองเสียงกันครับ อันนี้โหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ
อยากข่มตานอนทั้งคืนแล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม
นี่นะครับ
จิตใจเราต้อง
เดี๋ยวมาเทสบลูทูธกันนะครับ
ต่างคนต่างรู้ดี
นี่นะครับ เปิดสวิตช์บลูทูธนะครับ นี่นะครับ บลูทูธติดแล้วนะครับ เรามาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ บลูทูธเขาจะชื่อว่านี่นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ บี ที Speaker นะครับ นี่นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ นี่เป็นเสียงจากบลูทูธนะครับ สามารถเพิ่มเสียงได้จาก ในรีโมทด้วยนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเสียงสุดแล้วนะ กดข้ามเพลงได้ด้วยนะครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหงา
นี่นะ เดี๋ยวผมจะกดข้ามเพลงนะ
เขานั้นจากไป
นี่นะครับ
ดูแววตาเธอที่ร่องลอยมา อีกคราที่
นี่นะมาข้ามเพลงแล้วนะครับ
เธอก็มีรอยน้ำตา ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าถึงเธอ
เดี๋ยวมา test USB นะครับ USB สามารถเสียบแล้วได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติเลยนะครับ
เธอคงให้เขา
นี่นะครับ USB นะ นี่นะครับ เสียบได้เลยนะครับ
เต็มใจให้เขา
นี่นะครับ อ่านแล้วนะครับ
Play by U S B drive. แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป ก็จะรับรู้ เธอจะ
USB เปลี่ยนเพลงได้นะครับ
สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นไร
นี่นะครับ สบายเลยนะครับ เปลี่ยนเพลงได้ครับ นี่นะครับ กดตัวเลขก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเพลงที่แปดแล้วกันนะ กลับมาเพลงที่หนึ่งนะครับ รีโมทก็แถมไปให้ด้วยนะครับ รีโมทตัวนี้ ฝาเทปตัวนี้จะเปิดออกไม่ได้นะครับ
ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆได้เพียงแต่มองจากในเงา
เดี๋ยวค่อยมาดูคลิป อัด
เฝ้าดู
MD ลงแผ่น MD อีกทีนะครับ
ล้อมรอบตัวเธอ
มาชมคลิปอัด MD กันนะครับ อันนี้ มีแผ่นอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเป็นแผ่นมีประมาณอยู่สี่เพลงนะครับ สามารถอัดได้นะครับ ตัวนี้นะอัดได้นะครับ แต่ว่าวิธีลบนี่ ผมว่าคงต้องใช้รีโมทของเครื่องนะครับ มันจะมีปุ่มลบนะ แต่อันนี้มันไม่มีรีโมทมาก็ถ้ากลับลบไม่ได้จะอัดได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ อันนี้อยู่ในโหมดบลูทูธนะครับ ผมเอา USB ออกก่อนนะครับ อยู่ในโหมดบลูทูธนะครับ ถ้าเราจะอัดนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่ม ปุ่มเลสนะครับ นะครับ พอกดปุ๊บ เขาจะให้เลือก ว่าเพลงที่เท่าไหร่นะครับ แล้วกดเพลงนะครับ อันนี้คืออัดแล้วนะ เราก็มากดเพลงได้เลยครับ นี่นะครับ ผมจะอัดเพลงนี้นะ
อยากข่มตานอนทั้งคืนแล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน
หน้าจอก็จะขึ้นคำว่าอัดนะครับ ตัวนี้นะครับ
จะหยุดเวลาไว้ฝัน
อันนี้คือบันทึกอยู่นะครับ
ได้ไหม จิตใจเราต้องกัน ผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี
ต้องฟังให้หมดเพลงนะครับ ถึงจะอัดได้ครบนะครับ
แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บ เดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่เยาพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
ถ้าผมอัดสมมติอัดเสร็จแล้วนะ เราต้องการแค่นี้นะครับ กด stop ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นการอัดเสร็จแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวมาลองเพลงที่เราอัดดูนะครับ กดฟังก์ชันไปที่ MD นะครับ นี่นะครับ เป็นเพลงที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปเพลงที่ห้าที่อัดเมื่อกี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับ อัดเสียงค่อนข้างได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปจะยาวเกินไปนะ ถ้าจะอัดจากในโหมด อื่นนะครับ แต่ ซี ดี นี่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ จะมีโหมด Optical In นะครับ ก็คือดิจิตอลข้างหลังนะครับ ก็สามารถอัดได้เหมือนกันนะครับ วิธีอัดก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะอัดจาก USB ก็เหมือนกันนะครับ เสียบ USB ไปเล่นเพลงก็กดอัดได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ